The Wright brothers
ก้าวแรกของกิจการบินในประเทศไทยเริ่มขึ้นหลังจากการบินโลก 7 ปี 26 มกราคม 2453 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชานุญาตให้นักบินเบลเยียมแสดงการใช้เครื่องยนต์ในอากาศให้ชาวสยามได้ชมเป็นครั้งแรก นั่นเป็นการเปิดโลกทัศน์และทำให้เกิดก้าวสำคัญต่อมาในประวัติศาสตร์การบินของไทย 18 มกราคม 2454 มีคำสั่งจากกระทรวงกลาโหม ให้นายทหาร3 คนได้แก่ พันตรีหลวงศักดิ์ศัลยาวุธ ร้อยเอกหลวงอาวุธสิขิกร และร้อยโททิพย์เกตุทัต เตรียมตัวไปศึกษาวิชาการบินที่ฝรั่งเศส 28 กุมภาพันธ์ 2454 นายทหารทั้งสามออกเดินทางโดยเรือนวลตุงจากท่าเรือวัดพระยาไกรสู่สิงคโปร์เพื่อต่อเรือเออร์เนสต์ซีมองของฝรั่งเศส รอนแรมกลางทะเลฝ่าคลื่นลมและอากาศที่แปรปรวนเกือบ1 เดือนจึงถึงเมืองมักเซยเพื่อต่อรถไฟไปยังปารีส อีก 13 วันถัดมานายทหารทั้งสามเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสวันละ2 ชั่วโมงเพื่อต้องการประหยัดงบประมาณและเริ่มศึกษาวิชาการบินโดยเร็ว ทั้งสามใช้เวลาเรียนเพียงเดือนเศษแค่ให้พอสื่อสารเข้าใจ ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นนำวิชาการบินกลับมาพัฒนาประเทศ ทั้งสามจึงใช้เวลาระหว่างรอเข้าศึกษาเดินทางไปดูงานและกิจการด้านการบินต่างๆ 2 กรกฎาคม 2455 พันตรีหลวงศักดิ์ศัลยาวุธเริ่มฝึกบินกับเครื่องบินเบรเกปีก2 ชั้นที่โรงเรียนการบินของเบรเกในเมืองวิลาคูเบล ขณะเดียวกันพันตรีหลวงอาวุธสิขิกรและร้อยเอกทิพย์ได้ฝึกบินกับเครื่องบินนีเออปอปีกชั้นเดียวที่โรงเรียนการบินของนีเออปอในเมืองมูเมอลองเลอกรัง การฝึกบินเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนั้นเป็นเรื่องเสี่ยงอันตรายอย่างมากซึ่งเครื่องบินของพันตรีหลวงอาวุธสิขิกรประสบอุบัติเหตุบินแฉลบตกทำให้บาดเจ็บที่นิ้วกลางมือขวาและพักรักษาตัวอยู่หลายวัน ส่วนเครื่องบินของร้อยเอกทิพย์ได้ชนกับเครื่องบินอีกเครื่องกลางอากาศ แม้อีกฝ่ายทั้งนักบินและผู้โดยสารบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่ร้อยเอกทิพย์บาดเจ็บสาหัส ต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานกว่า 3 เดือน นอกจากศึกษาวิชาการบินแล้ว นายทหารทั้งสามยังศึกษาเกี่ยวกับวิธีการซ่อมสร้างชิ้นส่วนเครื่องบิน และยังคงทำภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เช่น การตรวจรับเครื่องบินและโทรศัพท์ที่กระทรวงกลาโหมสั่งซื้อ รวมทั้งยังเดินทางไปดูงานด้านการบินอย่างต่อเนื่อง เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และศึกษาสมรรถนะของเครื่องบินประเภทต่างๆ เป็นข้อมูลสำหรับคัดเลือกเครื่องบินที่เหมาะสมกับประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นความรู้ที่นำกลับมาเผยแพร่และพัฒนากิจการบินของประเทศในเวลาต่อมา 8 ตุลาคม 2455 พันตรีหลวงศักดิ์ศัลยาวุธสำเร็จวิชาการบินตามหลักสูตรของสโมสรการบินฝรั่งเศส และเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนการบินของกองทัพบกฝรั่งเศส จากนั้นในวันที่ 5 มิถุนายน 2456 สำเร็จหลักสูตรการบินชั้นสูง ได้ประกาศนียบัตรการบินทหาร 24 เมษายน 2456 ร้อยเอกทิพย์สำเร็จการศึกษาวิชาการบินตามหลักสูตรของสโมสรการบินฝรั่งเศส ต่อมาในวันที่ 9 มิถุนายน 2456 พันตรีหลวงอาวุธสิขิกรได้สำเร็จการศึกษาวิชาการบินเช่นกัน ไม่เพียงแต่คนสยามเท่านั้นที่รับรู้และยินดี ทว่าหนังสือพิมพ์ในสิงคโปร์ได้ลงข่าวการสำเร็จการศึกษาของนายทหารสยามทั้ง3คน พร้อมทั้งระบุว่า สยามมีแผนจะตั้งสนามบินในดอนเมือง โดยใช้สนามม้าสะปทุมเป็นสนามบินชั่วคราวไปก่อน การลงข่าวความเคลื่อนไหวด้านการบินในสยามของหนังสือพิมพ์สิงคโปร์แสดงให้เห็นว่า ประเทศไทยสมัยนั้นถือเป็นประเทศผู้นำทางด้านการบินในภูมิภาคเอเชีย นายทหารทั้งสามออกเดินทางนำความสำเร็จกลับแผ่นดินเกิดในวันที่ 12 กันยายน 2456 โดยขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟกาดูนอร์จากฝรั่งเศสสู่เยอรมนี จากเยอรมนีสู่รัสเซีย โดยแวะดูกิจการทหารและการบินในประเทศรัสเซียด้วย จากนั้นเดินทางต่อด้วยรถไฟสายทรานไซบีเรีย เพื่อไปต่อเรือที่เมืองวลาดิวอสต็อกไปยังญี่ปุ่น จากญี่ปุ่นเปลี่ยนเรือต่อไปยังจีน ฮ่องกง สิงคโปร์ และถึงสยามในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2456 นับตั้งแต่วันที่บุพการีทั้งสามกลับถึงประเทศ ความเจริญก้าวหน้าด้านการบินของไทยพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็น มีเครื่องบินเป็นของประเทศเราเอง มีสนามบิน มีการสร้างเครื่องบินขึ้นใช้เอง เกิดกองบินทหารบก และพัฒนาเป็นกองทัพอากาศ ศักยภาพด้านการบินของเราเป็นที่กล่าวถึงในภูมิภาคเอเชีย และเป็นที่รู้จักของชาวโลก มีชาวต่างชาตินำเครื่องบินมาเยือนประเทศมากมาย ที่สำคัญ เราได้ก้าวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สามารถสู้รบกับมหาอำนาจได้ในสงครามกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส และสงครามมหาเอเชียบุรพา แม้ในยามสงบ เรายังใช้เครื่องบินในการเยือนเพื่อสร้างสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ รวมทั้งใช้ขนส่งไปรษณีย์และขนส่งทางการแพทย์ กิจการด้านการบินของประเทศได้พัฒนายั่งยืนยาวนานเช่นนี้ นั่นเพราะพระยาเฉลิมอากาศ พระยาเวหาสยานศิลปสิทธิ์ พระยาทยานพิฆาต เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ปราดเปรื่องและมองการไกล สร้างรากฐานที่มั่นคง ทำให้การบินในประเทศไทยก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบัน ท่านจึงได้รับการยกย่องว่า เป็นบุพการีทหารอากาศ